ยินดีต้อนรับสู่เกม Indiana Jones Staff of Kings ครับ วันนี้เราก็จะมา เล่นกันใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เล่นมาจนถึง อี พี ที่ ยี่สิบ กันแล้วครับ ต้องมาดูกันครับว่า จะ ผ่านด่านได้หรือเปล่าครับ มาเริ่มกันครับ ตอนนี้เราต้อง เหมือนกับต้องหมุน เหมือนกับเป็นลูกดิ่งอะไรสักอย่างนึงนะ เหมือนกับเป็นที่ เปิดที่เปิดประตูนะครับ เป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้หมุนลูกเนี้ย ลูกตุ้มตรงเนี้ยไป ชน สัญลักษณ์ นะครับ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเลขโรมันนะครับ ซึ่งเป็นเลขอันซึ่งถ้าจะเป็น สัญลักษณ์ไหนก็สามารถเล่นตามผมได้นะครับ สำหรับคนที่ เล่นเกมนี้ตามผมนะครับ ก็มาดูกันครับ มาทำไปพร้อมกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขไหนเหมือนกัน แต่ว่าจะสุ่มๆดูนะครับ ว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่าครับ มาดูกันนะว่าวิธี หมุนลูกตุ้มนั่นเอง อ่าก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ ปุ่นเอานั้นเราก็เลื่อนไปเลื่อนอ่ะ เลื่อนให้ตรงครับ เลื่อนให้ตรงตรงนี้มันก็จะสามารถทำได้นะ มาดูกันนะครับว่าจะ สามารถ ผ่านไปได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าผ่านได้นะครับ แต่ว่าต้อง ซับซ้อนหน่อยครับด่านนี้ ต้องเลื่อน ชนยังเลื่อนอย่างนี้ให้ชนครับ เด็ก เราต้องค่อนข้างที่จะต้องแม่นๆ อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้าถ้าชนผิดเลือดมันจะลดนะครับ กินถ้าชนผิด ที่ไม่ใช่รหัสเนี่ยมันจะเลือดลดนะ เพราะว่ามันแรงกระแทกมันเยอะ ไม่ใช่ครับตรงนี้ หมุนให้ครบจบที่จุดเดียวครับ หมุนมาหมุนมาหมุนต่อ ตัว เอ็ก ไอ ตรงนี้นะ เรียก เอ็ก ไอ ต้องเหลืออีกสี่ สี่ปุ่มครับที่จะต้องกด เรากดสลิดไปแล้วปุ่มหนึ่ง โดนแต่ครบเพลิงแล้วตอนนี้โดนไม่ไม่ใช่ไม่ไม่โดนปุ่มนะครับ โดน แต่ไฟตะเกียงนะตรงนี้ วี ไอ ครับ ปุ่มหนึ่งปุ่มแรกเป็น เอ็ก ไอ ปุ่มสองเป็น วี ไอ นะครับ แล้วก็ หมุนกันอีกครับ เหลืออีกสาม สามปุ่มที่ต้องกดครับ ต้องหมุนครับ หมุนให้มันเคลื่อนให้มันแรงเข้าไปครับ หมุนให้นั้น นี่เขาไว้ครับ ต่อเลขที่สองเป็น i สองตัว i ตัวใหญ่สองตัวนะครับ มาดูครับรหัสสามอันแรกเป็น xi ต่อมาเป็น v ต่อมาเป็น vi นะครับ อันที่สามนี่เป็น i สองตัวนะครับ แล้วก็รหัสสุดท้ายเราดูกันว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ มาดูกันว่าเป็นรหัสอะไรครับต้อง รีบเล็งเข้ามาดูนะครับ ต้องรีบรีบต้องรีบรีบมาครับ ตรงนี้มาไม่ไม่ได้ครับไม่โดน รหัสปุ่มแรกเป็น xi นะรหัสที่สองเป็น vi นะครับ ปุ่มที่สามเป็น i สองตัวนะ i ตัวใหญ่สองตัวครับ มาดูกันว่ารหัสสุดท้ายนี่เป็นรหัสอะไรนะครับ ไม่เลือดกำลังจะหมดอ้าวรหัสที่สี่ตัว x นะครับ รหัสแรกเป็นปุ่มแรกเป็น x i นะปืนปุ่มแรกเป็น xi นะปุ่มสองเป็น vx vi นะครับ ปุ่มที่สามเป็น i สองตัวปุ่มที่สี่ตัว x เฉยๆนะครับ ใครอยากผ่านด่านนี้ก็ต้องเล่นตามผมนะ เล่นตามผมนะมันก็จะสามารถผ่านได้ครับ มาเจอกันต่อ ที่วันนี้มีสิ่งของให้เราเก็บนะ มีสิ่งของให้เราเก็บครับ มาดูกัน มาต่อกันมาต่อกันเลยครับตรงนี้เป็น ประตูเหมือนเดิมนะ มันประตู มันผ่านไม่ได้นะต้องปีนขึ้นบันไดไปครับ ตัวตรงนี้นี่นี่เป็นด่านใหม่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ด่านเก่านะ เป็นด่านใหม่นะโอ้ยเกือบตก เป็นด่านใหม่ครับเผื่อเผื่อคนที่จะสับสนนะนี่ไม่ใช่ด่านที่เราเล่นมาแล้วนะเป็นด่านใหม่นะครับ ซึ่งมันจะมีไม้ให้ที่ทำให้เราตกนะครับเราต้อง เล็งดีๆครับกะจังหวะดีๆโอ้ยตกไปแล้วครับโอ้ ปวดโอ้ยตกของสามครั้งนะครับ แหมตกรัวๆครับตอนนี้ ต้องสังเกตดีๆครับต้องกะจังหวะอนาล็อกดีๆไม่ให้วิ่งเร็วเกินไปครับ กดใกล้ๆกดตัว เนี่ยตัวสามเหลี่ยมนะมันก็จะมันก็จะโดดให้เรานะ ตอนนี้ปุ่มตรงนี้มันก็พังแล้วต้องกะจังหวะโอ้โหต้องกะจังหวะดีๆครับ ไม่งั้นนี่อาจจะตกลงไปนะครับด่านนี้ด่านที่เล่นยากพอตัวเหมือนกันต้อง เพราะเป็นด่านที่ต้องกะจังหวะนะครับ เดินมาตรงนี้ก็ขึ้นบันไดครับ ตรงนี้ ขึ้นบันไดผ่านมา เพราะว่าเกมนี้มันก็ภาพสวยเหมือนกันนะ สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ วิธีสอนโหลดเกมนี้ให้ดูนะ ให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ถ้าใครอยากถ้าใครสนใจนะครับ ตรงนี้กดสามกดสามเหลี่ยม มันจะเป็นทางขึ้นไปก็กดสามเหลี่ยมเพื่อจะขึ้น บันไดนะครับ ขึ้นบันไดแล้วก็กระโดดมาอีกที ตรงนี้ก็ หาทางไปต่อเรื่องเข้ามาแมปไปเรื่อยๆตรงทางนี้ไม่น่าใช่ต้องเป็นทางอื่นครับ เดินเดินเดินไปข้างหน้า ใช้เชือกโหน มาตรงนี้ เดินเข้าอุโมงค์ตรงนี้ต่อครับ ด่านต่อไปครับ ไม่ใช่ครับเป็นแมปต่อไปนะเป็นทันที เราเข้าอุโมงค์มาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อุโมงค์หิมะนะครับ ตรงนี้เป็นมีตรงนี้มันจะมันจะมีพายุหิมะให้ให้เราต้องวิ่งหลบกันนะลองกะจังหวะแรงลมดีๆครับเกมเนี้ย ด่านนี้มันจะเป็นด่านที่มีลมแรงนะครับ เราต้องกะจังหวะไม่ให้โดนพายุหิมะเล่นงานครับ เดินมาตรงนี้ก็กดสามเหลี่ยม เดินมาก็ขึ้นบันไดตรงนี้บันไดด่านนี้มองยากมากนะว่าสีมันค่อนข้างที่จะกลืน กลืนไปกับสีหิมะนะครับ เราก็แรงลมลมแรงมากตรงนี้ ต้องระวังครับระวังให้ดี ต้องหาทางไป ที่ข้างหน้าเนี่ยอันนี้บันไดบันไดอันเดิมครับขึ้นขึ้นมาก่อนครับ พอเดินมาตรงนี้มันจะมีทางให้ทางบันไดตรงนี้ กดทรงตัวให้ดีๆครับให้ลมลมมาอือหือ เราต้องกะจังหวะลมให้ดีๆไม่งั้นเนี่ยมันจะพัดเราล่วงไปอย่างนี้ได้นะครับ กะจังหวะดีๆครับตรงนี้ กะจังหวะให้ดีโอ้มีหิมะลมถล่มมาด้วย ก็เดินมาตรงนี้น่าจะมีบันได บันไดให้เราได้ใช้ปีนป่ายนะครับ มีบันไดก็ขึ้นบันไดไปครับ ขึ้นบันไดตรงนี้อืมลมพัดอีกแล้วครับโอ้ลมมันแรงแถวนี้พายุหิมะค่อนข้างที่จะเยอะ กดสามเหลี่ยมโดดมาก ดูโดนหิมะถล่มใส่ครับแต่ก็ยังโดดข้ามมาได้ ก็ดึงอันนี้ให้มันล่มให้ล้มแล้วก็ เดินข้ามไป เดินข้ามไปไม่ได้นะ ไม่ใช่ครับมันให้เก็บสิ่งของให้เก็บไอเทมเฉยๆก็มาที่ตรงนี้ต่อเดินข้ามกระโดดข้ามตรงนี้ต่อครับ ทางค่อนข้างอันตรายโอ้ลมอีกแล้วครับ กะจังหวะยากครับเกมเนี่ยด่านด่านนี้กะจังหวะค่อนข้างยากนะ เราต้องดูแรงลมให้ดีครับไม่งั้นเนี่ยมันจะพัดเราร่วงนะลมนี่ก็แรงจริงๆครับ ลมแรงถึงขั้นสามารถพัดคนตกลงไปได้นะคือว่า ลมที่ แรง ไม่ธรรมดาครับลม ตรงนี้เหมือนเดิมครับตรงนี้เป็นทาง แล้วก็ตัวเชือกโดดขึ้นมา แล้วก็หาลมพายุมาแล้วต้องต้านลมไว้หันหน้าต้านลมไปครับไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนลมพัดตกไปอีก ตรงนี้ เลื่อนมาเรื่อยๆ กะจังหวะให้ดีๆครับ กด skill หนึ่งเออกด skill สามเหลี่ยม กดปุ่มสามเหลี่ยมมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะมี cutscene มันก็ว่าเราขึ้นมามี cutscene ให้ดูวิวครับมีมีวิวทัศน์ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็มีพายุหิมะมา แล้วก็ไต่ขึ้นไปครับตรงนี้มีบันได มีบันไดให้เราขึ้นแล้ว น่าจะเป็นทางออกแล้วครับมาเดินทางมาไกลพอตัวอยู่นะครับตอนนี้ เดินมาข้างหน้านะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีมีแต่สะพานโค้ง แต่ตรงนี้ให้รีบวิ่งนะตรงเนี้ย มันจะ จะอยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่าเราถึงแล้วเราต้องรีบโดดไม่งั้นนี่มันจะล่มนะไม่งั้นนี่มันจะคว่ำแน่นอน การทรงตัวบนทางที่มีบรรยากาศหนาวๆลมพัดไปเลยต้องรีบต้องรีบรีบกดครับ ต้องรีบรีบเดินรีบวิ่งครับกะจังหวะไม่ได้เพราะลมมันมาตลอดนะครับต้องรีบรีบเดิน อย่าช้าๆอย่าช้าครับ ต้องเดินเร็วๆแล้วก็ต้องรีบโดดครับ เก็บอันนี้แล้วก็ต้องรีบโดดไม่งั้นชิบหาย โอ้โห โดดไม่ทันครับ มัวแต่เก็บไอเทมอยู่ เราต้องไม่ต้องเก็บเราต้องมาเก็บไอเทมแล้วเราต้องเดินข้ามไปเลยครับ ไม่งั้นนี่มันจะยากนะ โอ้ลมอีกแล้ว เดินช้าไปครับ มีแต่ช็อต ยากๆครับด่านนี้ ด่านนี้มีแต่ช็อตยากๆ เดินข้ามมา กดใช้เชือกครับ กดรีบกดใช้เชือกแล้วเร็ว โอ้ยเกือบตกครับ แล้วก็มีไอเทมตรงนี้ แล้วก็ดึง แท่งเหล็กตรงนี้ แท่งปูนตรงนี้ออกมาก็ ไม่มีไอเทมครับเฮลนึกว่ามีไอเทม มาตรงนี้ลมอีกแล้วครับ เราต้องอยู่ไกลๆเข้าไว้ครับ ลมมันพัด ลมมันพัดครับตั้งเย็นๆครับ แล้วก็มีทางขึ้น เกี่ยวตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ มีทางอะไรเนี่ย มีทางอะไรสักอย่าง ต้องโอ้ย หินลงมาใส่หัวเต็มๆ แล้วก็ต้องรีบวิ่ง ต้องรีบเดินครับ ไม่งั้นนี่เราจะโดนลมคาบไปแดกแน่นอนนะคาบไปกินแล้ว โอ้โห ต้อง กะจังหวะ เพราะว่าลมมันมาเรื่อยๆเนี่ย มัน มัน เรารอให้ลมหายแล้วมัน มันก็มาเหมือนเดิม เราต้อง วิ่งเร็วๆนะครับ เพื่อที่จะ ข้ามไปให้ได้ครับ อย่าไปหมดหวังครับ ตรงนี้ก็มีความหวังมันมีตลอดเวลานะครับ เดินไปครับ รีบๆครับ รีบๆเดิน รีบวิ่งครับ มาตรงนี้ก็รีบๆเหมือนเดิมครับ อย่าช้าครับ ช้ามาในชิบหายครับ ต้องเดินเร็วๆ ส่งตัวดีๆครับ อินเดียนา อินเดียนาต้องส่งตัวดีๆ โอ้ย นิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับ แม่ลมมันแรงจริงๆครับ ด่านนี้มันสมแล้วที่เป็นด่านยากนะ ด่านที่ ลมนี่เป็นตัวขัดขวางชัดเจน ด่านนี้เป็นด่าน puzzle และด่านปริศนานะครับ เราต้อง เข้าใจระบบ การ เดินทางขึ้นเขาตรงนี้มาให้ได้ แล้วก็ระบบลมหิมะ แล้วก็ต้องรีบเดินด้วยครับ ไม่งั้นนี่ชิบหายครับ เราต้องรีบกดทรงตัวแล้วก็รีบมาครับ น่าจะได้ ได้แล้วครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วก็เข้า cutscene สำหรับพี่นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น